ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดต้องระวัง นั่นคือ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎ มีเหตุดังที่ว่ามานี้ว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซัด มันเป็นไปตามดวงครับ เวลานี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีดาวอังคาร ดาวศุกร์ โคจรเล็งชะตา ดาวอังคารที่เล็งชะตาจะเข้าเกณฑ์คาด ที่เรียกว่า อัมพุภุมโม แค่ช่วงนี้ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าราศีมังกรจะเล็งเข้าราศีกรกฎ เข้าเกณฑ์พินทุบาท ระวัง หุ้นส่วน ความรัก การเงิน ระวังทรัพย์สิน และข้าวของมีค่าสูญหาย รู้แล้วต้องระวัง เข้าใจ ต้องรู้ แล้วระวัง ไม่ใช่รู้ แล้วก็ให้เกิด นี่คือสิ่งที่ต้องบอกกล่าวให้รู้กัน ดาวอาทิตย์ ดาวเสาร์ จรเป็นมรณะดาวอาทิตย์ เจ้าเรือนการเงินเดิม จรเป็นมรณะ ตั้งแต่กลางกุมภาพันธ์ ถึงกลางมีนาคม แปลว่าจะเสียเงิน มีรายจ่าย ประหยัดสิ ระวังใครขอยืมเงิน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อย่าไปสื่อสารด้วย ดาวเสาร์ก็เป็นมรณะ มีปัญหาเรื่องกระดูกและฟัน ช่วงนี้ หนึ่ง ทำบุญถวายสังฆทานบริจาคโลหิต แล้วอุทิศเจ้ากรรมนายเวร ไม่ชวนใครทะเลาะ และไม่ทะเลาะตอบกับใคร สอง ไปเช็คอัพร่างกายอย่างละเอียด ทริปของสายมู ควรหาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑ เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี รุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาติดตัว ควรมีพระกิ่ง พระชัยวัฒน์ติดตัว เป็นมหามงคลให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรือคุณจะมีเหรียญ ผ้ายัน หรือจะเบี้ยแก้ ของครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือ ที่มีอยู่ที่บ้านมาติดตัว จะได้เป็นมหามงคล เตือนสติ อาราธนาคุ้มครองตนให้พ้นภัย ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดต้องระวังได้แก่ ชาวราศีกรกฎ ฟันธง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ